โครงการศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เป็นศูนย์พัฒนาการเกษตรแบบเบ็ดเสร็จ เพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ ซึ่งประกอบอาชีพทำนาไม่ได้ผล และขาดแคลนน้ำในการประกอบอาชีพ ในลักษณะเช่นเดียวกับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูสิงห์เนี่ยนะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ท่านก็สนพระทัย ก็เห็นว่าราษฎรมีปัญหานี้มีปัญหามากต่างๆมาก ท่านก็อยากให้ ทาง รัฐบาลทางกปลแล้วก็เจ้าของงานคือกรมวิชาการเกษตรเนี่ยร่วมกันทำงานตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาขึ้นมา เพื่อค้นคว้าหา ข้อมูลต่างๆทุกอย่างทุกด้านในด้านการอาชีพนะครับของประชาชนที่นี่ เรียนแบบศูนย์ศึกษาการพัฒนาเนื่องจากพระราชดำริของในหลวงที่ตอนนั้นมีท่านในหลวงตั้งไว้หกแห่งแต่ท่านก็อยากตั้งอย่างนี้บ้างนะก็เลย ท่านก็ให้ทุกหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะที่ทำงานเช่นกรมการข้าวกรมวิชาการเกษตร กรมปศุสัตว์กรมหม่อนไหม กรมป่าไม้อะไรต่างๆเนี่ยมาช่วยกันทำงานพัฒนาที่นี่ร่วมกันนะครับเพื่อให้ แก้ปัญหา อาชีพของเกษตรกรให้สำเร็จนะครับซึ่งเราก็ทำมา ยี่สิบ ปีนะครับ